สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ
ระดับของการเข้าสิงเข้าทรง การเข้าสิงเข้าทรงนั้น ก็ยังแบ่งออกได้3ระดับด้วยกัน คือ ผีเข้าแบบเต็มตัว ผู้ที่ถูกผีเข้าในระดับนี้ ถูกผีใช้อำนาจจิตเข้าบังคับแบบ 100% ผู้ที่ถูกผีเข้าจะจำคำพูดและพฤติกรรมต่างๆที่ตนทำไปขณะโดนผีเข้าไม่ได้เลย คล้ายคนที่ละเมอทำอะไรไปตอนหลับ แล้วเมื่อตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้ อาการผีเข้าระดับนี้มักเกิดขึ้นกับคนจิตอ่อนและขาดสติมากๆจึงโดนผีเข้าควบคุมได้แบบเต็มร้อย ผีเข้าแบบครึ่งตัว ผู้ที่ถูกผีเข้าในระดับนี้ถูกผีใช้อำนาจจิตเข้าบังคับแบบไม่เต็ม 100% ผู้ที่ถูกผีเข้าจะจำคำพูดและพฤติกรรมต่างๆที่ตนทำไปขณะโดนผีเข้าได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือบางคนก็จำได้หมดและรู้เรื่องทุกอย่างแต่ไม่สามารถบังคับร่างกายตัวเองได้เพราะถูกผีบังคับเอาไว้บางส่วน อาการผีเข้าระดับนี้มักเกิดจากผู้ที่ถูกผีเข้ามีกำลังจิตค่อนข้างเข้มแข็งหรือผีที่เข้ามีกำลังจิตไม่เข้มแข็งนักจึงควบคุมได้ไม่เต็มร้อย แต่ก็มีในบางกรณีที่ผีตั้งใจจะควบคุมแบบไม่เต็มร้อยเพื่อต้องการให้ผู้ที่ถูกผีเข้าสามารถจำพฤติกรรมและคำพูดต่างๆที่ตนเองแสดงออกไปได้ด้วย ผีเข้าแบบผ่าน ผู้ที่ถูกผีเข้าในระดับนี้ไม่ได้ถูกผีใช้อำนาจจิตเข้าบังคับแต่เป็นการตั้งใจอัญเชิญผีและเทวดาต่างๆมาถามไถ่เรื่องราวที่ต้องการรู้ แล้วนำเรื่องที่รู้มานั้นมาเล่าผ่านให้คนอื่นๆทราบต่อไป หรืออาจอัญเชิญมาเพื่อขอยืมอำนาจจิตของผีและเทวดามาใช้ในการแสดงฤทธิ์บางอย่างที่ตนเองไม่สามารถทำเองได้เช่นอัญเชิญหลวงปู่ครูบาอาจารย์เทพพรหมต่างๆมาเข้าร่างตนเองเพื่อร่วมพิธีปลุกเสกพระเครื่องต่างๆเป็นต้น ซึ่งอาการผีเข้าในระดับนี้ผู้ที่ถูกผีเข้าส่วนใหญ่จะจำพฤติกรรมและคำพูดต่างๆขณะผีเข้าได้เป็นอย่างดี และยังสามารถควบคุมตัวเองได้อย่างเกือบจะเต็มร้อยเพราะดวงวิญญาณไม่ได้เข้าควบคุมจิตและร่างกายแต่เพียงส่งพลังงานผ่านร่างนั้นเพื่อใช้ประโยชน์ในงานต่างๆเท่านั้น แต่บางคนอาจมีท่าทางเปลี่ยนจากปกติไปบ้างเช่นหลังงุ้มลงเหมือนคนแก่เสียงเปลี่ยนตัวสั่นเพราะพลังงานที่ผ่านมาของครูบาอาจารย์เทพพรหมบางองค์มีกำลังสูงมากจนพลังงานนั้นล้นออกมาปรากฏเป็นอาการทางกายไปด้วยหรือบางครั้งก็ทำไปเพราะต้องการแสดงให้ผู้ที่เข้าร่วมพิธีรู้ว่าท่านมาเองจริงๆไม่ใช่ตั้งใจจะเข้าบังคับร่างแบบผีเข้าทั่วๆไป โดยผู้ที่จะเป็นร่างผ่านในระดับนี้ ส่วนใหญ่ต้องมีศีลบริสุทธิ์ และผ่านการฝึกฝนทางอำนาจจิตมามากพอสมควร รวมทั้งต้องเป็นความยินยอมต้องการของเทพพรหมองค์นั้นๆด้วย จึงจะสามารถรับพลังงานของเทพพรหม ซึ่งมีพลังงานสูงกว่าพวกอสุรกาย หรือสัมภเวสีทั่วๆไปหลายร้อยพันเท่า ผ่านร่างกายของตนเองได้ ส่วนอาการตัวสั่นของร่างที่โดนเข้าสิงเข้าทรง ซึ่งถือเป็นอาการพื้นฐานที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันดีนั้น ก็เกิดจากพลังงานจิตของผีที่พยายามเข้ามาควบคุมร่าง มาปะทะกระทบเข้ากับพลังงานจิตของเจ้าของร่างนั่นเอง โดยหากพลังงานทั้งสองฝ่ายไม่สมดุลกัน เช่น ฝ่ายหนึ่งพยายามขัดขืนอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งส่งกำลังเข้ามาบังคับมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดอาการสั่นมาก แต่ถ้ารอสักพักจนพลังงานทั้งสองฝ่ายเริ่มจูนเข้าหากันได้แบบพอดีพอดีแล้ว อาการสั่นก็จะค่อยๆลดลงไป เหลือเพียงอาการสั่นน้อยๆ เพราะร่างนั้นมีพลังงานเข้ามาควบคุมอยู่มากกว่าปกติ ทั้งพลังงานจิตจากเจ้าของร่างเองที่มีอยู่แล้ว และพลังงานของผีที่เข้ามาควบคุมแทรกเพิ่มเข้าไปอีก แต่ถ้าผู้ที่เป็นร่างนั้นผ่านการฝึกฝนจิตจนละเอียดลึกซึ้ง สว่างไสวเพียงพอแล้ว อาการสั่นเหล่านั้นก็อาจจะแทบไม่เกิดขึ้นเลย เพราะจิตละเอียดของเจ้าของร่างกับจิตละเอียดของผีหรือเทวดามากระทบกัน เหมือนแม่น้ำสองสายไหลเย็นมาเจอกัน ซึ่งอาจมีคลื่นจิตที่กระเพื่อมกระเพื่อมบ้าง ร่างกายที่สั่นๆบ้าง ในครั้งแรกๆที่มากระทบกัน แต่หลังจากนั้นก็จะไหลรวมกัน ไหลไปอย่างนุ่มนวลละเอียดสบายไปด้วยกัน ไม่มีการกระทบกระทั่งกันเลย ดังตัวอย่างที่เราจะเห็นพระเกจิอาจารย์หลายท่านที่นั่งปลุกเสกพระเครื่องต่างๆนั้น บางครั้งท่านก็เชิญเทพพรหมชั้นสูงมาช่วยปลุกเสกด้วย แต่ท่านก็ยังสามารถนั่งพูดคุยได้เหมือนคนปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเป็นจิตละเอียดกับจิตละเอียดมาเจอกันนั่นเอง จะเห็นได้ว่าผีเข้าสิงหรือผีเข้าทรงนั้น มีหลากหลายรูปแบบ หลากหลายระดับมาก โดยหากเปรียบเทียบแล้ว การเข้าสิงเข้าทรงที่น่าจะดีที่สุดนั้น ผีต้องเป็นผีตัวจริงเสียงจริง ที่มีพลังงานมาก เช่น เทวดาหรือพรหม และต้องมีกระแสเชื่อมโยงกับมนุษย์คนนั้นมาก จึงจะสื่อสารกันได้ดี รวมทั้งตัวมนุษย์เองก็ต้องฝึกฝนจิตตนเองให้มีพลังงานที่สูง และละเอียดอ่อนเพียงพอที่จะติดต่อกับเทวดาหรือพรหมซึ่งมีพลังงานสูงเหล่านั้นในระดับผีเข้าแบบผ่านได้ด้วย จึงจะสามารถแสดงฤทธิ์อำนาจช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือต่างๆได้อย่างเต็มที่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีโอกาสพบเจอได้ยากมาก ส่วนใหญ่จะเจอผีเข้าสิงเข้าทรงแบบคนต้มตุ๋นบ้าง สัมภเวสีบ้าง หลอกว่าเป็นเทวดาบ้าง หรือบางครั้งเจอเทวดาจริงๆ แต่จิตของผู้ทรงไม่ได้รับการฝึกฝนก็เลยสื่อสารผิดๆถูกๆ ไม่ชัดเจนถูกต้องบ้างซะมากกว่า ดังนั้นเราจึงไม่ควรยึดถือพึ่งพาอาการผีเข้าสิงเข้าทรงต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมมากมายหลายพันเจ้าพ่อหลายหมื่นเจ้าแม่มากนัก เพราะมีโอกาสน้อยมากที่จะเจอของจริงแต่ควรจะหันมาฝึกเข้าทรงด้วยตนเองด้วยการให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ท่านมาทรงมาสิงอยู่ในใจทุกวันทุกเวลาอย่าให้ขาดแล้วจิตของทุกท่านจะละเอียดลึกซึ้งสว่างไสว อยากรู้อยากเห็นอะไรอยากมีฤทธิ์มีอำนาจจิตแบบใดก็ทำเองได้หมด ไม่ต้องไปนั่งทำพิธีอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากผีที่ไหนให้เสียเวลา และเสี่ยงต่อการโดนต้มตุ๋นหลอกลวงจากทั้งคนและผีอีกต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องระดับของการเข้าสิงเข้าทรง ขอขอบคุณร้านเช่าชุดเบลลิสผู้สนับสนุนในการทำคลิปให้ได้รับชมนึกถึงชุดราตรีออกงานนึกถึงร้านเบลลิส ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe